พี่น้องคือหลายแท้พี่น้องปลาอีหยังคือหลายแท้พี่น้อง พี่น้องพ่อมองมาแล้วพี่น้อง ดีครับพี่น้อง คลิปนี้มายกสะดุ้งครับ แต่ว่าแดดแดด ตอนนี้ก็ประมาณ4 โมงครึ่ง4 โมงครึ่งก็ยังแดดแดดอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อุปกรณ์ นะครับ แนวตัก อันนี้สะดุ้งเส้นเครื่อง ตัวขี่กระเตยยังค่าอยู่เลยพี่น้อง แล้วยกขึ้นส่ำใดเนาะมองนี่ก็สั้นสะพู4 โมงครึ่ง คู่ของอุปกรณ์พี่น้อง อันนี้ก็สิเป็น สะดุ้งขาสะดุ้ง ก็ต้องใส่กับทีมงานก่อนล่ะพี่น้อง แล้วตอนนี้ให้ทีมงานถ่ายไปก่อน สามารถใส่อัน นี่ซอยกัน ใส่ด่างว่าสิยกเส้นเครื่องหรือสิจั่งใดพี่น้องขี้กระเตอมันหลายไหม ใจหนึ่งก็อยากใส่อันสองเส้นอยู่แต่บ่รู้สึกเป็นไงแล้วลองยกเบิ่งก่อนนะพี่น้องเนาะ โอเคครับเดี๋ยวใส่อันด่างกับทีมงานครับพี่น้อง ไปเบิ่งตอนยกกันเลยครับ ไปครับ เดี๋ยวอุ้ยแต่ว่ามีแต่ปลานี่ ปลาของหน้า อุ้ยขี้กระเตอก็ยังมีคือเก่าอยู่ คุณนะ เต็ม เย้ ปลาขาวม่น ปลาขาวม่นเหรอ ปลาขาวหน้า อู้ขี้กระเตอหลาย เป็นข้างหลัง ได้อยู่บ่ อุ้ยอุ้ยนั่นดี ปลายังไง
ปลาสร้อย
ปลาสอยหรือแม่นปลานั่น บ่คุ้มบ่แม่นปลาอะไร เอียงเพศกล่องเดียวลัง
ปลาสร้อยพี่น้อง ตัวงามอยู่
อุ้ยเสียงหยัง อุ้ยคือหลายแท้ ปลาเขาหลายวะ ปลาบักหน้า ปลาขาวมุน ปลาบักหน้าก็ปลาขาวมุน โอ้เขาเจ้าสูบน้ำ เสียงดังครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่น้องมาพอดีเลยปลา โอ้ปลามาพอดีเลย มาได้มา อุ้ย
อุ้ย บ่เหลือซ้ำ
บ่ทันจ่อยตัวกัน เร็วมี เอา ปลาเข้าของให้ คุณดี ปลาเข้ากับเขาเป็นกลุ่มเลย สี่ตัว
นั่นเด้
อุ้ย ปากแสบว่ะ ปลาคือหลายแท้ ปากแสบ นี่คือโน่นหมด ง่ายมองพี่น้อง อุ้ย คือหลายแท้ ง่ายมองมากหลาย สามตัว ปลาขาวมุ่นพี่น้อง ไปอู้กินนี่แซม ไม้นี่น่าสนใจพี่น้อง คือจั่งมันเป็นหลุมเนี่ย อุ้ย อุ้ย หม่องมันหรือเปล่า มีสองตัวพี่น้อง แต่ว่างามๆ ให้เบิ่ง งามเลยพี่น้อง ปิ้งกับตำบักหุ่งแซ่บๆ อยู่นี่ โอเค ไปต่อครับพี่น้อง กำลังได้ปลา ยับหม่อง ไม้เก่าแต่ว่ายับหม่อง นี่ได้อยู่ด้วยเหรอ สองตัวปลาขาวมุ่นพี่น้อง อุ้ย อุ้ย ปลากระแยงพี่น้อง ปลาขาวมุ่นสูง ปลากระแยงอยู่ ลงมาแล้ว พี่น้อง ปลากระแยง นี่ ได้ปลากระแยง กล้าจับโอเคเบิ่งส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ปลากระแยงโฮมมาพี่น้อง ปลาหยัง ปลาหางแดง ลมก็ว่อยๆ อุ้ย ปลาหยังอะ ปลาจอกเหรอ ปลาจอกน้อยพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว เต้น เต้นคือจั่งมันตัวใหญ่เนาะ เจอตอนโดนพี่น้อง มันได้บ่ล่ะ ง่ายๆ ไม้กับไปพี่น้อง ตัวน้อยๆ ก็ได้ บ่ทัน นี่ ตัวเฮาสิทันมี ตัวนั้นบ่ทัน ติดขี้กระเตอพี่น้อง ไม้เก่า ใหญ่หม่องพี่น้อง ไม้จับสันจับปูนี่ครับ นี่ ผู้ลมแฮง ดอกหน้าหน่อย ไม้เก่าใหญ่หม่องอีกแล้วพี่น้อง อุ๊ย อุ๊ย คือโดดดีแท้ อุ๊ย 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 พี่น้อง โอเคเลยหม่องนี้ พี่น้องเบิ่ง หลายเด้อครับ หลายเด้อ อุ้ย ใช่ละ จั่งซี้จัก 10 เทื่อนี่พอดีเลยพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งกันนะ โอเคครับ ผ่าน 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 ปลาอยู่หม่องนี้นี่เอง เอา โอเค ยกอีกสักสองสามบาท ไม้เก่าใหญ่หม่อง ลองเบิ่งหม่องนี้กันนะ มันเขาคือเขาดีแท้ อุ้ย ได้อีกแล้วพี่น้อง ปลาบักหน้า อุ้ย หลุดสองตัว หัวมันสูบพี่น้อง มันเลยหลุด บ่ค่อยเข้าปานใดหรอกวะ พี่น้อง ตัวหนึ่งโดดลงตรงนี้ ไปครับ ไปต่อ นี่จะปวดตัวพอดีหมกพี่น้อง
หัวเสีย
หัวเสียบเอาบ่ได้เลยหลุดแล้วพี่น้อง ไม้เก่าใหญ่หมอง
ปาดน้ำคือแห้งแท้
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยอู้พี่น้องปลากุ้มเขาเอาซิวอ่าวก่อนเลยนะเลยพี่น้องปลากุ้มเขาปลากุ้มนี่จะเป็นซิวอ่าวเหรอนี่เป็นซิวอ่าวโอเคไปต่อครับพี่น้องกำลังได้กำลังได้แต่เก่าปลาเนื้ออ่อนได้อยู่เอามานี่ตัว
แล้วก็ปลาดุก
ปลาบางหน้าตรงนี้
ปลาดุกปลาดุกมาเสียไปข้าง
มันจะปลาโดดออกนี่นั่นนั่น
ใส่โอ้
สองตัวหายากเลยปลาตัวนี้
มันหายากเอาไปไปยกหน้าจอไป
ตรงไหน
อือฮึ
มาตาดเลยเก็บนี่บ่มีดอกปลากระไดเฮ้ยมีปลายังไงเฮ้ยปลาเข็งพี่น้องพี่น้องได้ปลาเข็ง
ดิอื้ออยู่อื้อ
เฮ้ยได้ปลาเข็งพี่น้องปลาเข็งเขาสะดุ้งแล้วปลาหมอเขาสะดุ้งแล้วตัวงามๆเลยพี่น้องเอาไปป่นแซ่บๆไปต่อครับมีกำลังใจแล้วครับพี่น้องไม้ไหมพี่น้องห้องน้ำเค็ม
นั่น
อันนี้อุ้ยคือหลายแท้อุ้ยปลาตองน้อยเอาอยู่ตี
เอาโหลดไปหมู
ปลาตอง
เอาเบิร์ดละวินาทีนี้
ปลาตองน้อยพี่น้องได้ปลาตองน้อยแล้วเลยกันเอาก็ไปให้ยายปล่อยเลย
โอ้ยขาจะลงให้เป็นเครื่องเดิม
ลูกปลาตองอ่ะพี่น้องลูกปลาตอง
เออจังไปปล่อยซะ
เออไปปล่อยสระห้องน้ำเค็มพี่น้องไปได้ปลาตองน้อยแล้วเขาก็ต่อไปอุ้ยอุ้ยนี่โดดเข้ามาในนี่เลยพี่น้องน้อยส่วนเอาเลยเว้ยเฮ้ยท่านเลยพี่น้อง
อืม
<laughs> เออมันโดดเข้ามาในอันนี้พอดีเลยพี่น้องเห็นท่านวงหันผมส่วนไว้เลยก็ปลากระแยงนี่ปลาที่มันโดดเข้ามาในกระแยงใช่ละปลากระแยง โอ้ย บ่อยากจับหรอกพี่น้อง เอาเบิ่งเอานะครับ ปลากระแยงเนาะ สอง คือโดดเร็วแท้ว่าปลาเนี่ย เด้ ได้อีกแล้วพี่น้อง ปลากระพองไปให้ยายนำกันนะ ได้อีกแล้วพี่น้อง โอ้ ปลาหลายอยู่ตัวละ อุ้ย อุ้ย ปลายังเขาวะนะ
ปลา ปลาคาบของ
ปลาคาบของหลายๆ ปลานี่ก็เขานี่ พี่น้องเบิ่งมันตัวใหญ่เบิด ขาวจากปลากระพองนำเลยเฮา ใช่ละ ปลาตัวใดบางหันตัวนี้เลย คุณนะพี่น้อง ไป ต่อไปเฮา ปลาคาบของคือหลายแท้วะ ยังอีกอะ บุ้ย ปลาบักหน้า กับกุ้ง เอากุ้งนำเลยพี่น้อง ทั้งกุ้งทั้งปลาคาบของ คุณ ทั้งเทิงเต็มเลย เอาปะ ติดสะดุ้ง
เอา
โอ้ ลมเย็นเลยว่ะ โดดดู โดด อุ้ย ปลานั่นตัวนั้นปลากุ้ง
ปลาสร้อย
ปลากุ้ง
อันว่าเอาไปไว้ก่อนวะ
นะครับ ไปไว้แล้วกัน ปลาติด ปลากระแยงติด ได้ละปลากุ้งตัว นี่พี่น้อง ได้ปลากุ้ง ไป เอาไปเทไว้ก่อน นี่นะ ปากท่อก็จะหลายครับซะ
โอ้ย พี่น้อง
พี่น้อง เฝ้าส่วนนี่แหละครับผม หลายอยู่ หลาย
เต็มเลย
หลายอยู่ อย่ามันหลุดก่อนพี่น้อง ที่ลงมาให้บ่นี่ พี่น้องได้หลายอยู่เด้ มันมาซ้อกันตัวนี้เนาะ โอ้ หลายหลายหลาย มันเข้า อุ้ย ปลาหยัง ปลาหยังวะ
มันสิไปลัดหน้าท่อมานะ
ปลาหยังหั่น ปลาสูดเหรอ มันคือจั่งปลาสูดนี่แม่พี่น้อง จึบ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  เอานี่ละ เอานี่ซะก่อน เอานี่ซะก่อน พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ปลาหลายคักซะ เอานี่ก่อน เอานี่ซะก่อน เอา ปลาคือหลายแท้วะ
ตาย ตาย
เออ พี่น้อง พี่น้อง คือหลายแท้ พี่น้อง ปลาอีหยังคือหลายแท้พี่น้อง พี่น้อง พ้อหม่องมาแล้วพี่น้อง อุ้ย อุ้ย เทิงๆ นั่นเด้บ่เอาติ เทิงๆ บ่เอาเลยบ่
เอาลงซะก่อน เอาลงซะก่อน
เอาไป ไป ลงก็ลง ไป ไป เสื้อทีมงานพี่น้อง อุ้ยพี่น้อง หลายครับฮะ โอ้ยติดปากกันแย่งแน่ๆเลย ตัวนี้โคตรขาดเลย
อืมใช่ไหม นั่น เดี๋ยวฟันให้
สิดลงมากันนะเต็มอยู่เลยพี่น้องมันตีอยู่สะดุ้ง
ปลาใหญ่ปลาหยังปลาโดอยู่บ่
โอ้ยปลาสูด
อืมโอ้ มีแต่ปลาแก้ว
ปลาน้อยเออไม่แต่ปลาแก้วปลาแก้วน้อย
ปลาแก้วเต็มเลยพี่น้อง
นี่พี่น้องผลงาน
เอาขะแยงมาสอนบ่
<laughs> พี่น้องผลงาน 2-3 บาท
พี่น้องสิเบิ่งอยู่บ่ขะแยง อืม
นี่
มันยกบ่ได้นี่ยามยกขึ้นจั่งซี้มัน ลองขึ้นบ่ได้
ได้อยู่ ย่านยกบ่ได้ซั่น ปลาอิหยังโดดตุ่มปลาสูดบ่ว่า
นี่มันยกได้แค่ส่ำนี้ นี่ จะอยู่บ่
ก็ดึงเอาเด้เฮาก็ดึงสะดุ้งเอา โอ้ยสั่งปลากระแยงเลย แต่มาใส่เอา
ไปเทก่อนไป
เอาไปเทก่อนซั่นเนาะ
โอ้ ยกบ่ได้
เอาไปเทก่อนพี่น้อง ทันบ่เนาะทันบ่
เต็มเลย
ทันบ่ ขาน้อยเป็นคนไล่มาพี่น้องมันมีเหอะอยู่นี่อยู่นะ เอาไหมบ่เลยไล่อีกเทื่อนึงก็ได้เดะมันหลายเต็มอยู่ว่างหันแล่นอ้อมอยู่ หนัก หนักอันนี้
อืม
โอ้ยพอก่อนหนัก โอ้ย ที่อันเก่ามันเต็มอยู่พี่น้องก็เลยหนัก เอาคือหลายแท้
เอาเถอะแม่
หลายแท้พี่น้องคือหลายแท้พี่น้อง ไล่มันออกมาติหึเนาะ ปลาจอกเด้อ
หักเงียงมันซะ
ปลาจอกติดเงี่ยงปลาจอกพี่น้องโอ้ได้หลายอยู่เดะ เออ เอา เอ้ยปลาจอกหลายคักซะ อ้าว คือหลายแท้ อุ้ย มีแต่ปลาจอกเลยพี่น้อง อุ้ย จอกหัวมุดก็มี คือหลายแท้ แต่นี่ตัวนั้นจะออกจั่งใดนั่น ปลาจอกนั่นพี่น้อง 2 บาท 3 บาทได้หลายแล้วตัวนี้
นั่น นั่น
ปลาหยัง
ปลากาน้อย
ปลากา ได้ปลากาเสยพี่น้อง ปลากา ปลาจอก ปลากาพี่น้อง ตักเอาคนตัว ปลากา ได้ปลากา ปลาบักหน้าตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง บาทละโตพี่น้องเอ้ย ไล่ปลาพี่น้อง ลองดูก็ได้ ได้ปะ <laughs> ไล่ออกจากอุ้มได้บักหลายเลย พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย ติดอันนี้อีกแล้ว ติดหลังมันนะพี่น้อง พี่น้องไล่ออกจากอุ้มได้หลายๆ เอาอีกวะ เราอีกสิไล่ให้ ได้ปะ ไล่ทั้งขอบเลยนี่พี่น้อง <laughs> มันก็ได้อยู่ดี ปลาหลายพี่น้อง นี่ดิ ก็ได้อยู่เลย มันก็ได้อยู่นะ นี่บ่ นี่ปลาบักหน้าพี่น้อง โดดลงตรงนี้ สิไล่ปลาเด้อพี่น้อง ปลาหลายๆ อยู่นี่ เออ เอาเลย ปวดอ่ะ <laughs> ไล่ออกไปหลายคักซะ พี่น้อง พี่น้อง ชึบ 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 พอละมั้งปานนี้เฮ็ดจั่งใด
ลาพี่น้อง
เดี๋ยวจั่งไป เดี๋ยวเอาสิไปล่าตอนนั้นนั่นพุ่นล่ะ อยู่กะตาพุ่นให้เพิ่นเบิ่ง อยู่ของอยู่กับคุ ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็โดนแล้วเนาะ มาเบิ่งผลงานพี่น้อง นี่ครับ ที่ได้หลายอยู่ดอก พอแล้วแลงพี่น้อง ปลาเข็ง ได้ปลาเข็ง ปลาตองน้อยพี่น้อง บ่ได้ตัวใหญ่ดอก นี่สิไปปล่อยสานี่ ปลากระแยง ปลากระแยงก็ได้บ่หลาย สองสามตัวนี่ครับ ปลากระแยงพี่น้อง กลัวกาจับแฮงมันสิปักมือ ปลากา โอเคครับ เนาะ ครับผม กะขอบคุณหลายๆ นะครับ คนที่เบิ่งจนจบเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่ค่อยได้หลายเด้ แต่ว่ากะอัดให้เบิ่งยาวเติบอยู่ บ่ค่อยได้หลายปานใด ขอบคุณหลายๆ ที่เบิ่งจนจบเนาะ คนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับพี่น้อง กดกระดิ่งนำเนาะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็นี่แหละครับ ผลงานก็เลยส่ำนี้ล่ะ สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับ บ๊ายบายครับ